อยู่ต่างถิ่นต่างแดน อยากกินส้มหมูก็ต้องเฮ็ดเอง ซื้อหมูสับมาจ้ะ แล้วก็มาใส่เครื่องเฮ็ดส้มหมูเนาะ อย่าไปคิดหยังหลาย เฮ็ดไปอยากก็เฮ็ดกิน ได้หมูสับมาก็เข้ากับเครื่องปรุงใส่บักพริกใส่เข้าไป บาดนี้มันบ่มีใบตอง เฮาก็บ่ต้องห่อถุงพลาสติกแบบถุงห่อนบ้านเฮาก็บ่ได้หาเด้อค่ะ ปอใส่แรปนี่เลย แรปที่แรปแนวกินเฮานี่ นี่แรปที่เฮาซื้อมาไว้ แรปของแรปหยังสิ เอามาห่อ ลองเฮ็ดแล้วครั้งแรกก็ได้ดี แหนมก็แข็งดีดี แหนมเหนียวดีคัก ส้มหมูเหนียวดีคัก ปอก็แรปแรปเอา เอาทิ้งไว้ 2 มื้อก็พอดีกินเลยค่ะ เฮ็ดจั่งใดเฮาต้องปรับเปลี่ยนวิธีไปเนาะ เฮาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง มากินบ้านเฮามันหาซื้อยาก เฮาก็เฮ็ดกินเอาเอง พอดีเป็นคนมักเฮ็ดส้มปลาส้มหมูอยู่แล้ว ว่าสิ อันนี้สั่งไส้กรอกไว้คือกัน สั่งอันไส้เฮ็ดไส้กรอกไว้ เดี๋ยวสิเฮ็ดไส้กรอกเนาะ แล้วจั่งมายัดเบิ่ง อันนี้ก็แล้วแล้วค่ะ แล้วเฮาก็พันไล่อากาศออก พันแน่นๆ ก็ได้แล้ว บ่ต้องหาถุงพลาสติก บ่ต้องหาใบตองห่อให้มันยากเนาะ เอาง่ายๆ เลยก็เป็นส้มคือเก่า ยามนั้นก็เอาเข้าหม้ออบลมร้อน ปิ้งแซ่บ